Get up, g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 et up. จับมือไว้เราจะไปด้วยกัน
หากใครล้มเราจะดึงกันขึ้นไป
หากใครฝันเราจะคอยให้แรงใจ
สามัคคีคือพลังทำให้เราได้ก้าวไป
หากเราแพ้เราอภัยไม่โทษกัน
จะไม่ซ้ำจะไม่ทำให้เสียใจ
เมื่อชนะเราไม่เคยทับถมใคร
เพราะพวกเรารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย
จะอดจะทนสู้ไป
ด้วยความตั้งใจ
จะหนักเท่าไรเล่นไป
เพื่อความสัมพันธ์
และนั่นคือเกมน้ำใจ
ที่มีให้กัน
ให้ใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโอ้ตลอดไป พวกเราพร้อมมีน้ำใจนักกีฬา
จะมีลาบนเส้นทางที่
เรียนเอกชนกรุงเทพมหานครทั้งหมดครับ
ปรบมือด้วยก็ได้นะคะปรบมือความของกำลัง
<laughs>
ปรบมือนะคะให้กับชุดการแสดงพิธีเปิดนะคะโค้ยกนะคะเพลงโค้ยกจากกระทรวงการสอนและโรงเรียนเอกชนในกรุงเทพมหานครทุกโรงเรียนค่ะ ขอบพระคุณคณะผู้แสดงนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ดีที่ไม่ลงมาแข่งฮูลาฮูปด้วยกันค่ะไม่งั้นท่าจะแย่นะคะ
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉันอยากจะรู้ว่า ใจจะคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไร
เริ่มแล้วที่สอง คณะกรรมการดูให้ดีครับ ไม่ตีหมดครับ คือมาข้างเดียว ครับอันนี้ครับ เกมที่สองครับเต้นแอโรบิกครับ
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้เราใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉัน
ไม่เห็นเลย ผมขออนุญาตนิดนึงครับช่วงที่ แอโรบิกแดนซ์แข่งขันนะครับ เริ่มแล้วตอนนี้ เริ่มไปแล้วชุดที่หนึ่ง เอาละโอ้โห โอ้โห เอาโห เอาละ สังเกตดีข้างหลังนะ ค่อยๆออกค่อยๆออก ตอนนี้เปลี่ยนเพลงแล้วเปลี่ยนเพลงแล้ว เอาละเพลงที่สองแล้ว